นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับบ้านอีต่อง วันนี้เราก็จะเดินทางไปสู่อำเภอสังขละบุรีนะครับ จะไปสะพานมอญนะครับโอ้ลมแรงครับวันนี้ ระหว่างทางเราก็เจอผลไม้ครับทุเรียนชิมไปเรื่อยครับ เห็นหมอกไหมครับเพื่อนๆไกลๆนู่น นี่ก็จะเป็นบรรยากาศก่อนถึงสะพานมอญนะครับ ไม่มีที่จอดรถเลยครับ เลยไม่ได้ถ่ายสะพานมอญมาให้ชมเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยครับเป็นทาง ลงไปเป็นสะพานมอญนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีของขายครับสองข้างทางนะครับ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้าครับ เดี๋ยวเราก็จะส่งลูกค้าให้เขาลงตรงนี้ครับ เขาจะได้เดินหาซื้อของได้แล้วก็ ไม่ต้องเดินไกลด้วย เพราะข้างหน้าก็เป็นสะพานมอญแล้วครับ เห็นไหมครับ